ทุกคนใครมีปัญหาแบบอาร์ตี้บ้างก็คือตอนนี้อาร์ตี้มีศัตรู คือศัตรูอาร์ตี้อะ <laughs> คือเหนียงเว้ยคือแบบอาร์ตี้ไม่ได้เป็นคนเจ้าเนื้อใช่ไหมแต่ว่ายิ่งอาร์ตี้น้ำหนักขึ้นหรือว่าแบบร่างกายเปลี่ยนอย่างเงี้ยคือมันจะยิ่งชัดขึ้นเรื่อยๆแล้วอาร์ตี้อะมีเหนียงตั้งแต่เด็กทุกคนเส้นคอชัดมากคือรู้เลยว่าแบบคอเป็นชั้นๆเลยอะดูดิ เรายิ่งเวลาทำงานนะทุกคน <laughs> คือแย่มากคือ so bad มากไม่ใช่ว่าอาร์ตี้ไม่เคยลองการทำหัตถการนะทุกคน
ทั้ง HIFU Ulthera meso fat ลองมาหมดแล้ว
ซึ่งอาร์ตี้ก็เลยตัดสินใจที่จะไปผ่าตัดเหนียงค่ะ ซึ่งหลังจากนี้ทุกคนจะเห็นอาร์ตี้ที่ไม่มีเหนียงแล้ว ใน 3 2 1 คลินิกที่อาร์ตี้ไปทำมาชื่อ Her Clinic ค่ะ บอกเลยว่าความประทับใจแรกนะคะ ตั้งแต่ยังไม่เจอคุณหมอคือคลินิกสวยมาก แล้วก็สะอาดมากๆเลยที่สำคัญนะคะ พี่พนักงานน่ารักค่ะ พูดจาดีแล้วก็บริการดีมากๆเลย อาร์ตี้ทำกับคุณหมอโจ้นะคะทุกคน ตอนที่ไป consult เนี่ย คุณหมอเขาก็สอบถามเราก่อนเลยว่ามีปัญหาเรื่องอะไร แล้วก็กังวลเรื่องอะไรมากที่สุด
ตัดเหนียงที่มาปรึกษาวันนี้ครับคืออะไรก็คือ step แรกนะครับเราจะดูดไขมันออก เราจะดูดไขมันชั้นนี้ออกพอดูดเสร็จปั๊บเราก็จะมาแก้ไขปัญหาผิวหนังหนังมันเกินนี่เราก็ตัดหนังออกและสุดท้ายกล้ามเนื้อคอเราก็จะเย็บกระชับให้ด้วยมันก็จะแก้ทุกอย่างเลย
คุณหมอโจ้อธิบายทุกอย่างละเอียดมากเลยค่ะ แล้วก็พยายามใช้คำพูดง่ายๆเลย ซึ่งเรารู้สึกว่ามันดีมาก เพราะมันทำให้เราเข้าใจขั้นตอน วิธีการที่คุณหมอจะผ่าตัดกับเราจริงๆ วันผ่าตัดอาร์ตี้ก็ออกจากบ้านเช้าหน่อยนะคะ เพราะว่านัดกับคุณหมอไว้ประมาณ 10 โมง เสร็จแล้วพี่พยาบาลเขาก็พาอาร์ตี้ไปเปลี่ยนชุดสำหรับใส่เข้าผ่าตัดค่ะ ก็คือพี่เขาตามดูแลดีทุกขั้นตอนยันใส่เสื้ออะทุกคน รอไม่นานคุณหมอก็เรียกเข้าห้องผ่าตัดเลย ซึ่งใช้เวลาผ่าประมาณแค่ 2 ชั่วโมงกว่าๆเองค่ะ
ผ่าตัดเสร็จแล้ว อันนี้คือหลังผ่าตัดเสร็จทันทีนะคะ จริงๆไม่เจ็บเลย คุณหมออัดยาชามาก
หลังทำเสร็จจะมีห้องพักฟื้นให้ค่ะ พี่พยาบาลก็จะเอาประคบเย็นเนี่ยมาไว้ที่คอของเรานะคะ แล้วก็จะให้ฉายแสงประมาณ 15 นาที การฉายแสงนะคะก็จะช่วยลดบวมได้ด้วย ทำให้เราไม่ม่วงไม่ช้ำไม่เขียว อันนี้ก็คือเห็นผลจริงๆ วันที่ 7 นะคะ คุณหมอจะนัดมาตัดไหม คือปลื้มมากทุกคน คือแผลเล็กมากประมาณแค่ 1 นิ้วเองอะ เราไม่มีแบบคีลอยด์นูนเลย คือเรียบไปกับผิวเลย แล้วก็แทบจะไม่เห็นแผลเลยด้วยซ้ำ ชะดา เป็นไงบ้างทุกคน นี่เห็นไหมความชัดที่เทียบกับคลิปก่อนหน้านี้ก็คือเหนียงมันหายไปแล้วทุกคน คือหายไปเลยแบบหายไปเลย นี่แค่ 30 วันนะทุกคน เลิศเกินไม่ต้องแต่งรูปเลย จริง อันนี้ดี ถ้าใครมีปัญหาเดียวกับอาร์ตี้นะคะ ที่ทำหัตถการเท่าไหร่ก็เอาไม่อยู่นะคะ สามารถสนใจติดต่อ หรือว่าจะมาปรึกษาคุณหมอก่อนก็ได้นะคะ ที่ Her Clinic ค่ะ หรือถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถกดจองผ่านแอป Hey Beauty ได้เลยนะคะ มีโปรโมชั่นอื่นๆด้วยนะ อย่าลืมไปตามกันนะคะ บ๊ายบาย